ตอนนี้เดินมาดู ที่ ลอกสระนะครับลอกสระเก่า ก็พบสิ่งนี้ครับปลา ลูกปลาดุกครับจำนวนหลายตัวทีเดียว กระเสือกกระสนอยู่ ครับ ก็คงจะต้อง ช่วยเขาเท่าที่ ทำได้ครับ มีหลายตัวทีเดียว ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะต้องเอาใส่ถัง แล้วก็ไปลงสระใหญ่อีกทีครับช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือมา ได้พอประมาณครับ อยู่ในถังนี้ครับเดี๋ยวคงเราต้องเอาไปลงน้ำอีกที เราดูว่าตรงนี้จะน่าจะเป็นล็อกสุดท้ายที่ น่าจะมีปลาอยู่ ลองดูครับ น่าจะหมดแล้ว ก็ อ๋อยังมีอยู่ โอเคเดี๋ยวต้องช่วยเขา เนี่ยครับ ตัวใหญ่ทีเดียว เดี๋ยวจะต้องช่วยเขา อ่ะเดี๋ยวจะไปปล่อยนะไม่ต้องดิ้นเดี๋ยวลงซะ ลงแล้วครับ น่าจะเป็นตัวหนึ่ง โอ้นี่ตัวครับท่านผู้ชม ตัวใหญ่ด้วย เอาละครับท่านผู้ชม ภารกิจช่วยปลา ก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ตัวไหนอยากจะให้ช่วย หรือที่ฉันมองไม่เห็นก็ให้โผล่ขึ้นมานะ ฉันจะเอาเพื่อนแกไปลงน้ำแล้วถ้าแกอยากให้ช่วยนะ ฉันหาไม่เจอแล้ว มาแล้วครับถึงที่อยู่ใหม่ของเขาแล้วครับ คือสระนี้ อ้าวไปนะ ไอตัวเล็กตัวน้อย ให้แก ไปขยายพันธุ์ต่อไป นี่ครับ หลายตัวทีเดียว ด้วยความ ทันใจ <laughs> ไปนะ สู่ชีวิตใหม่ คนไปก็ให้ สู่ชีวิตใหม่คนอยู่ก็ ขอให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในสิ่งที่ดี มีสุขภาพแข็งแรง กายใจ ทั้งครอบครัวเลย สวัสดีครับท่านผู้ชม